โอ้โอ้ดูดิโอ้โหกลับมาจากประชุมเนี่ยแทนที่จะได้ไป หาเพื่อนไปสร้างสรรค์ต้องมาซักผ้าที่มันสกปรกเนี่ยดูดิซักเนี่ยก็ซักยากเนี่ยมาเจอเสื้อผ้าเป็นอย่างนี้อีกมาดูอะไรเนี่ยเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยอะไรมาลายดอกไม้ลายหัวใจรักหน้าจุบๆเนี่ยแล้วมันก็ต้องมาเดือดร้อนพ่อบ้านแม่บ้านอีกซักยังไงก็ซักไม่ออกไอ้บางคนเออาเออาจะไปซื้อใหม่อีกแล้วมันมีวิธีการแก้ปัญหายังไงให้เราเนี่ยเนี่ยกางผ้าเนี่ยออกแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เราเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากมันจะรักษาแผลของเราแล้วมันยังสามารถขจัดคราบหมึกปากกาออกได้ด้วยให้เราเนี่ยเทดูสิเวลาสอนเนี่ยเทไปเลยเนี่ยเทไปเมื่อเทเสร็จแล้วให้เราเนี่ยใช้ผงซักฟอก เนี่ยมาทำการทำแบบนี้ดูสิเวลาสอนเนี่ยเทเข้าไปเลยเทผงซักฟอกเข้าไปเมื่อเราเทเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยแช่น้ำไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากนั้นค่อยมาทำการซักต่อ หลังจากที่เวลา สิบเอ็ด นาทีผ่านไปให้เรามาดูเนี่ย ว่าคราบเหล่านั้นคราบหมึกปากกาเนี่ยมันจะออกจริงไหมมาดู ไม่ใช่ใส่ปุ๊บออกปั๊บนะเนี่ยต้องมาทำการขัดก่อนเนี่ยขัดแบบนี้ดูสิเวลาสอนเนี่ย มาทำการขัดก่อนดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยขัดเข้าไป เห็นไหมออกยังตะกล้อง ออกยัง เริ่มออกยังเนี่ยเห็นไหมออกยังไอ้หมึกปากกาเมื่อ เห็นไหมสะอาดจริงไหมเริ่มไหม สรุปวิธีการที่ใช้ได้ผลจริงไหม ถ้าเกิดหมึกปากกาเนี่ยมันติด คราบดินสอเนี่ยมันติดให้เราใช้อะไร ตอบได้ใช้อะไรแอลกอฮอล์ให้เราเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ถ้าทุกคนเห็นว่าเนี่ยคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้สรุปสุดท้ายนี้มีใครไม่สงสัยไหมมีไหม ถ้ามีไปเอาไปตากตากด้วยตากมันเรียบร้อย